ROG เนี่ยของที่ผมรีวิวไปเยอะที่สุดก็คงจะเป็นพวก gaming โน้ตบุ๊กนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำตลาดแค่ gaming โน้ตบุ๊กแต่ว่า gaming desktop หรือว่าคอมประกอบเสร็จเขาก็มีเหมือนกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ปกติแล้วคอมพิวเตอร์กลุ่มเดสก์ท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะที่มาเป็นสภาพนี้ก็คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในวงการ ไอ ที ที่ตาม OverclockZone ก็มักจะประกอบคอมใช้กันเองนะครับ เราสามารถเลือกเมนบอร์ดเลือกการ์ดจอเลือก CPU เลือกแรมเลือก เอส เอส ดี เลือกอะไรต่างๆนานาได้หมดนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้ของพวกนั้นอ่ะมันต้องมาเสียเวลามาศึกษาข้อมูลว่าเราต้องเอาอะไรใส่กับตัวไหนให้ถูกต้องและคุ้มราคามากที่สุดนะครับ ถ้าใครไม่อยากไปจัดสเปค ไม่อยากศึกษาข้อมูลนะครับไอ้พวกคอมแบรนด์พวกนี้น่าเป็นคำตอบได้มากกว่านะครับ อย่างแรกเลยเขาประกอบมาให้เสร็จแล้วและคอมแบรนด์สมัยนี้ไอ้ตัว ROG ตัวนี้มันไม่ได้ขี้เหร่นะครับ สมัยก่อนคือเขาแบบติดภาพลักษณ์ว่าคอมแบรนด์นะภายในมันจะต้องดูแบบไม่หรูหราไม่ gaming ไม่เฟี้ยวฟ้าวแต่ว่าตัวนี้มันไม่แล้วนะครับ เพราะว่าจากที่ผมดูภายในมาเนี่ยมันแทบจะไม่แตกต่างกับคอม ดี ไอ วาย เลย อย่างแรกขนาดของเคสนะครับผมว่ามันก็เป็นเคส เอ ที เอ็กซ์ มาตรฐาน แต่ว่าจะเล็กลงมาหน่อยนะครับยังไงก็ตามภายในเขาใส่เมนบอร์ดที่เป็น เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ ให้มานะครับโดยรวมแล้วหน้าตาตัวนี้ก็ถือว่าดุดันใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ ROG ตรงนี้นะครับ ROG นี่ก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างระดับ High End ปัจจุบันราคาตัวนี้อยู่ประมาณ สี่หมื่น ต้นๆ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นว่าตรงนี้มีไฟ อาร์ จี บี ที่คุณสามารถควบคุมได้ผ่านโปรแกรม Armoury Crate นะครับ เป็น อาร์ จี บี Strip สวยงามนั่นเอง ส่วนภายในตัวเครื่องเนี่ยก็จะเห็นว่ามันสามารถมองได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าฝาข้างตรงนี้มันเป็น Temper Glass แล้วก็มีสกรีนคำว่า ROG มาด้วยเช่นเดียวกัน จุดเด่นอย่างเลยตรงนี้ก็คือด้านบนเขานะครับ เขาจะมีไอตัวหูหิ้วมาให้เนี่ย ซึ่งหูหิ้วเนี่ยก็รับน้ำหนักได้ดีพอสมควรอย่างที่เห็นนะเห็นไหมผมยกมือเดียวแบบปิวๆเลยมันก็ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งตัวเคสเองเนี่ยมันก็ออกแบบมาค่อนข้างจะโปร่งนะครับ จากด้านหน้าตรงนี้มันก็มีช่องดูดอากาศเข้าไปนะครับ แล้วก็ด้านบนเองมันก็เป็นโปร่งๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะ ตรงนี้ไม่ได้มีพัดลมติดตั้งมาให้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝาข้างเหล็กนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีการเจาะรูมาเหมือนกัน เพื่อไม่ให้เกิดอาการอมความร้อนภายใน ด้านหลังนะครับมาดู ไอ โอ กันนะฮะ ก็จะเห็นว่า พี เอส ทู มีมาให้ สอง ช่องนะครับ ทั้งคีย์บอร์ดและเมาส์นะครับ ถ้าคุณยังใช้อยู่นะ สังเกตดีไม่มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ให้มานะครับ ถ้าใช้ต้องมาเสียบด้านล่างนี้นะครับ ซึ่ง ยู เอส บี ตรงนี้มีมา หก ช่องนะครับ สีฟ้าคือ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง แล้วก็สี Turquoise คือ Gen สอง นะครับ พอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า Gigabit Audio Out นะครับ แล้วก็ไอ้สองช่องนี้อย่าไปสนใจมันนะครับ เพราะว่ามันคือ ดี วี ไอ กับ วี จี เอ แต่ว่า ซี พี ยู ภายในเขาเป็น สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นแล้วคุณมาเสียบที่การ์ดจอตรงนี้นะครับ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้จะมีช่อง DisplayPort สอง ช่อง แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ อีก สอง ช่อง ส่วน Power Supply ด้านล่างเนี่ยมันเป็น ห้าร้อย วัตต์ แปดสิบ plus นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะไปอัปเกรดอะไรก็ลองดูสเปคกันด้วย นอกจากด้านหลังแล้วนะครับ ไอ โอ ด้านบนก็ยังมีตรงนี้นะครับ ก็คือ ยู เอส บี Type A แบบ Super Speed หนึ่ง ช่อง Type C หนึ่ง ช่อง แล้วก็ช่องหูฟังกับไมโครโฟนตรงนี้นะครับ เป็น สามจุดห้า ทั้งคู่ ด้านหน้าก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเกมเมอร์หลายคนก็น่าจะมีหูฟังอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้จะแขวนไหนก็แขวนตรงนี้แหละครับ คุณง้างมันออกมานะครับ ก็จะเห็นว่ามีพื้นที่ยื่นออกมาสำหรับหูฟังนะครับ แต่ตรงนี้ผมขอติดนิดนึงนะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำหนักหูฟังทั่วไปก็คงไม่มีปัญหายกเว้นเป็นหูฟัง driver ยักษ์ๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่ามันรู้สึกยวบได้บ้างเหมือนกัน ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูภายในนะครับ ซึ่งถ้าคุณซื้อไปแล้วคุณอย่าไปแกะเองนะครับ เพราะเขาเขียนว่าอย่าแกะโดยไม่อ่านใบรับประกันนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจอ่านผมก็เลยดึงมันออกมาอย่างนี้เลยนะครับ อุ๊ย ไม่ต้องอ่านก็ได้เพราะว่ามันแปะกลับไปเนียนๆได้เหมือนเดิมอ่ะดูกันเลยว่าภายในมีอะไรบ้าง ภายในนะครับก็จะเห็นว่าเคสเนี่ยจริงๆแล้วมันใส่บอร์ด เอ ที เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าบอร์ดที่เขาให้มาเป็นขนาด เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ นะครับ เรื่องการจัดสายไฟก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าเขาจัดมาให้เรียบร้อยแล้วก็ดูไม่ได้รกแต่อย่างใดนะครับ การ์ดจอที่เห็นนี้ก็จะเป็นการ์ดจอ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ ซึ่งมีพัดลมแบบ blower ดูดเข้าจากด้านล่างและเป่าจากด้านหลังการคุมทิศทางลมทำได้ง่าย ยิ่งบริเวณนี้ค่อนข้างโล่งด้วยแล้วนะครับ Heat Sink ของ ซี พี ยู ที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นทรง Tower นะครับ Heat Pipe หก เส้นนะครับ ดูดีมีชาติตระกูลแต่ว่าไม่ได้มีไฟ อาร์ จี บี แต่อย่างใด ซึ่งภายในเองจะเป็น ซี พี ยู จากทาง เอ เอ็ม ดี Ryzen สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ แรมเนี่ยก็เป็นแรมจากทาง Micron โดยตรงนะครับ ไม่ได้มีแบรนด์แต่อย่างใดอย่างที่เห็นเลยว่าสติกเกอร์เป็นของ Micron นะครับ แถวละแปดกิกนะฮะ bus สามพันสองร้อย เพราะฉะนั้นแล้ว สอง แถวเนี่ยจะเป็น สิบหกกิกนะครับ ดูตามสเปคที่ขึ้นให้ดูหน้าจอนี้ได้เลย ส่วน เอส เอส ดี เนี่ยก็จะเห็นว่ามีติดตั้งให้มาบริเวณนี้แล้วนะครับ เป็นขนาด ห้าร้อยสิบสองกิกนะครับ format เราก็เหลือ เจ็ดร้อย กว่านะครับ ผล benchmark ก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันทำความเร็วได้ในระดับ NVMe นะครับ ก็ไม่ต้องไปอัปเกรดเพิ่มเติมนะ หรือว่าถ้าคุณอยากอัพ คุณก็ถอด เอ็ม ดอท ทู ตรงนี้ออก แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปก็ได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วถ้าอยากจะใส่ฮาร์ดดิสก์ใส่ เอส เอส ดี สองจุดห้า เพิ่มนะครับ มีพอร์ต SATA มาให้ สี่ ช่องตรงนี้ ซึ่งถ้าคุณอยากจะอัปเกรด เอส เอส ดี สองจุดห้า หรือว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็ต้องรู้ไว้ก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้มี bay อะไรติดตั้งมาให้นะครับ เอส เอส ดี อาจจะมีปัญหาเพราะว่าเรื่องการติดตั้ง เอส เอส ดี เนี่ยจะวางลอยๆตรงไหนก็ได้ แต่ว่าฮาร์ดดิสก์ที่ต้องการความมั่นคงของพื้นที่เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ยุคนี้ใส่ เอส เอส ดี ก็ได้เพราะ เอส เอส ดี มันถูกแล้วนะครับ เรื่องปลั๊กการต่อเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็มีให้มาอยู่เยอะพอสมควรนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าหัวของ SATA เนี่ยมีเยอะนะครับ Molex ก็มีมาให้เหมือนกัน จะไปต่อ accessory อะไรเพิ่มเติมก็ได้ แต่ว่าไอเรื่องสายต่างๆ อย่างเช่นสาย SATA เนี่ยก็อาจจะต้องหามาเองนะ ส่วนการ์ด wireless ก็มีมาให้อยู่แล้วเหมือนกันนะครับ โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น เอ็ม ดอท ทู แต่ว่าเขาเสียบตัวแปลงเป็น พี ซี ไอ เอ็กซ์ หนึ่ง ให้มานะครับ ในกรณีนี้อนาคตคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นการ์ด wireless ที่มันแรงขึ้นที่มันใหม่ ขึ้นกว่านี้นะครับ คุณก็สามารถทำได้ในกรณีที่เครื่องมันตกรุ่นไปแล้ว ส่วนด้านหน้าของเคสนะครับก็จะเห็นว่ามีไฟ อาร์ จี บี strip นะครับ ซึ่งตรงนี้เวลาคุณปิดฝาเคสแล้วมันจะมองไม่เห็นไอ้เม็ดๆพวกนี้ แต่ว่าไฟมันส่องมาสว่างนวลตาส่องสะท้อนอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ตรงนี้ได้ดูดีมีชาติตระกูลมากๆ ส่วนโปรแกรม Utility ตรงนี้ก็ยังคงมี Armoury Crate ให้มาเหมือนเดิมนะครับ ติดตั้งเข้าเครื่องมาแล้วนะครับ เราก็สามารถปรับโหมด Performance ปรับโหมด Cooling แล้วก็ดูสถานะการทำงานของเครื่องต่างๆ ได้ตรงนี้นะครับ หรือว่าคุณจะเอาอุปกรณ์ Gaming Gear อื่นของ ASUS เข้ามาใช้ก็สามารถควบคุมไฟ Aura Sync ตรงนี้ได้นะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าการควบคุมเคสไฟ อาร์ จี บี ในตัวเคสก็สามารถทำได้จากโปรแกรมนี้เช่นเดียวกันนะครับ ชอบสไตล์ไหนก็ไปเลือกเปลี่ยนได้เลย มาต่อที่การทดสอบกันเลยนะครับ อันแรกนะครับเป็นโปรแกรมหากินของผมเลยก็คือ สาม ดี Mark นะครับ ตัวนี้ก็ test หลายอันเหมือนกันนะ อันแรกเลย Time Spy นะครับ ดี เอ็กซ์ สิบสอง ทำคะแนนที่ แปดพันห้าร้อยสี่สิบแปด Fire Strike นะครับ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด Full HD ทำไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง อืมอันนี้ดูดีอยู่เนี่ย Fire Strike Extreme เป็น ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด แบบ ทู เค นะครับ หนึ่งหมื่นกับหกสิบห้า คะแนน และสุดท้ายคือ Port Royale นะครับ อันนี้ไม่ test ไม่ได้เพราะว่าการ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ Port Royale คือการทดสอบ Real Time Ray Tracing นั่นเองนะครับ ตัวนี้ทำคะแนนที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ถือว่าอยู่ในระดับเริ่มต้นของการ์ด อาร์ ที เอ็กซ์ แล้วกันนะครับ ต่อมาการเล่นเกมจริงๆนะครับ ผมลองเกมแรกเลยก็คือ Tomb Raider นะครับ Shadow of Tomb Raider Patch ล่าสุดนะครับ ปรับสูงสุด เปิด ดี เอ็กซ์ อาร์ เปิด ดี แอล เอส เอส นะครับทำเฟรมเฉลี่ยที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ก็ถือว่าเล่นได้สบายๆเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเกิน หกสิบ ไปนะครับ ถ้าคุณปิด ดี เอ็กซ์ อาร์ ก็จะได้เฟรมสูงกว่านี้นะครับ ต่อมาคือ Red Dead Redemption ทู นะครับ อันนี้ก็กินสเปคทุกอย่างนะ ผมปรับไว้สูงสุดค่า setting ที่ Full HD นะครับ ก็อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เฟรมต่อวินาที แล้วก็สุดท้ายคือ Final Fantasy เอ็กซ์ วี หรือว่า สิบห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นเกมที่ไม่ค่อยถูกกับ ซี พี ยู ฝั่ง เอ เอ็ม ดี สักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นว่าทำประสิทธิภาพในระดับ High ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน อุณหภูมิกันบ้างนะครับ sink ของตัวการ์ดจอตัวนี้เป็น sink แบบ blower นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการคุมทิศทางลมในเคสจะทำได้ง่าย แต่อุณหภูมิก็อาจจะสูงกว่าพวกพัดลมแบบเป่าอัดอยู่เล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ clock สูงสุดทำไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ และ ซี พี ยู นะครับ sink แบบ Tower ตัวนี้ถามว่าเอาอยู่ไหมนะครับ มันก็ยังคงคุม สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ได้ที่ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ หลังจากที่ผมทำการ stress test บนโปรแกรม Prime เก้าสิบห้า ไปประมาณ สิบห้า นาที ส่วนการกินไฟเนี่ยในช่วง idle นะครับ ทั้งเครื่องอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และตอนเล่นเกมประมาณ สามร้อยสามสิบ วัตต์บวกลบนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แยกการ์ดจอหรือว่า ซี พี ยู นะ เพราะว่ามันมาทั้งเครื่องเลย งบประมาณตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่น ต้นๆนะครับ ก็ประมาณเท่านี้เล่นเกมเท่านี้คอมประกอบเองคุณหาได้ไหมก็หาได้นะครับ หรือว่าถ้าคุณเลือก part เป็นบางทีไม่จำเป็นอะไรออกก็อาจจะตัดไป อาจจะคุ้มค่ากว่านี้ก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าไอ้พวกคอมประกอบเองเนี่ยประกันมันแยกชิ้นกันนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรคุณต้องส่งเคลมเองนะครับ แต่ตัวนี้ประกอบมาให้เสร็จแล้ว ดีไซน์ข้างในไม่ขี้เหร่นะ อัปเกรดเพิ่มเติมในอนาคตได้ แถมมี Perfect Warranty นะครับ ตัวนี้ประกัน สาม ปีแบบ On Site นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีปัญหาคุณโทรเรียกเขามาถึงบ้าน ไม่ต้องไปวิเคราะห์เองนะว่ามันพังที่อะไร เพราะเขาจะมาจัดการให้คุณนะครับ อันนี้คือข้อดีของคอมแบรนด์นะครับ อีกอย่างเลยก็คือการเล่นเกมเขาเนี่ยแน่นอนนะครับ สเปคประมาณนี้สามารถเล่น Full เอช ดี ได้แบบเหลือเฟือ อย่างที่ได้benchmark ให้ดูกันเมื่อกี้ แล้วก็การเล่น ทู เค ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ โฟร์ เค อันนี้ก็ยังถือว่าไม่น่าจะเล่นได้ดีสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาก็คือเรื่องความสวยงาม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนนะ แต่ว่าตัวนี้ผมว่ามันเป็นคอมแบรนด์ที่มันค่อนข้างจะฉีกกฎคอมแบรนด์ ถ้าไม่บอกว่ามันมีการแพ็กเกจขายมาอย่างนี้ ผมคิดว่าเป็นคอมประกอบเอง แต่ว่าเอาเคสของ ROG มาใส่มากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยเป็นฮาร์ดแวร์เกรดเดียวกับพวกคอมประกอบ หรือว่าคอม DIY เลยด้วยนะฮะ ต่อมาก็คือจะมีในส่วนของคีย์บอร์ดและเมาส์เขาก็ให้มาด้วยเช่นกัน ไม่ต้องไปซื้อแยกนะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการความอลังการอะไรอย่างเงี้ยไอ้สองอย่างเนี้ยมันคงตอบโจทย์ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่อุปกรณ์ gaming แต่ถามว่ามันครบครันไหมก็ถือว่าครบครันแล้วครับ